สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมริวตำนานพระกรุคลิปนี้จะพาทุกท่านมาศึกษาพระสมเด็จกรุวัดใหม่ปากบางที่มีสภาพผ่านการใช้ห้อยจนจัดและสึกกร่อนตามธรรมชาตินะครับว่าเนื้อหาของพระวัดใหม่ปากบางจะเทียบชั้นสมเด็จพุทธจารย์โตได้อย่างสนิทแน่นเนื้อเพียงไหนนะครับเชิญรับชมกันครับ องค์แรกนะครับเรามาศึกษาพระสมเด็จวัดใหม่ปากบางพิมพ์ฐานสามชั้นกันก่อนนะครับ องค์นี้นะฮะเป็นพระเครื่องที่มีสภาพผ่านการเลี่ยมใช้เปิดหน้าเปิดหลังมาอย่างโชคโชนด้านหลังเลี่ยมใช้เป็นลักษณะใบโพ นะครับมีคราบเหงื่อคราบขี้ไคลนะครับแห้งกรังใต้ฐานสำคัญเลยแทบทุกพิมพ์นะครับจะมีลักษณะร่องงัด นะครับเป็นลักษณะ การงัดพระออกจากบล็อกนะฮะบางทีจะใช้เล็บงัดหรือใช้ไม้งัดก็แล้วแต่หลากหลายอัตลักษณ์กันไป เรามาดูเนื้อกันชัดๆนะครับว่า พระสมเด็จวัดใหม่ปากบาง เนื้อเหมือนสมเด็จวัดระฆังจริงหรือไม่นะครับดูกันชัดๆนะฮะสภาพผ่านการใช้ขนาดนี้เนื้อหามวลสารทุกอย่างต้องบอกไว้เลยนะครับ ต้องเหมือนสมเด็จวัดระฆังทุกระเบียบนิ้วคล้ายไม่ได้ เนื่องจากว่าพระวัดใหม่ปากบางนะครับมีของปลอมมานมนานที่เขาทำเนื้อเหมือนเก่าเหมือนจัดแต่เวลาส่องแล้วเนื้อหาจะไม่เหมือนวัดระฆัง ดังนั้นนะครับของแท้นะครับเนื้อต้องเหมือนกันเลย นะครับต้องเหมือนวัดระฆังอย่างไรนะฮะต้องเหมือนกันอย่างนั้นเลยคล้ายไม่ได้ เพียงแต่ว่าเรามักจะเจอพระสมเด็จวัดใหม่ปากบาง ในสภาพที่ไม่ค่อยผ่านการใช้สักเท่าไหร่นักนะครับทำให้สื่ออารมณ์เนื้อหาจัดจ้านเช่นเช่นวัดระฆังที่ผ่านการใช้วัดบางขุนพรหมที่ผ่านการใช้ไม่ค่อยได้ นะครับดูเนื้อหาแล้วกันนะครับจัดจ้าน แบบถึงยุคเลย นะครับของแท้ต้องอย่างนี้เลย นะครับเนื้อหาจัดจ้านจริงๆเม็ดดำเม็ดแดงมวลสารทุกอย่างไปเทียบกับสมเด็จวัดระฆังเถอะครับ ต้องมีเหมือนกัน ถึงจะเป็นพระวัดใหม่ปากบางแท้นับหนึ่ง ไปกันต่อนะฮะดูกันเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเป็นพิมพ์ ฐานสองชั้นนะฮะที่กดติดได้ชั้นเดียว นะครับ นี่นะฮะฐานฐานสองชั้นแหละนะฮะแต่กดติดได้ชั้นเดียวนะครับ สำคัญเลยด้านข้างตะแคงมามีเส้นบล็อกแตกเห็นไหมฮะ ลากผ่านมาทะลุด้านข้างเลยนะครับแตกผ่านแล้วก็แตกไล่มาเรื่อยนะผ่านข้อแขนขวา นะครับแล้วก็พาดวิ่งทะลุไปท่อนแขนซ้ายนะวิ่งมาทะลุด้านข้างเลยเรามาดูเนื้อหานะครับองค์นี้ใช้จัดแต่ไม่ทันจัดพรุนมากเท่าไหร่เนื้อจัดจ้านแบบเนื้อเน่าๆนะครับ ใต้ฐานสำคัญเห็นไหมเป็นลักษณะเล็บงัดนะครับเล็บงัดจิกพระขึ้นมาตอนพระเนื้อนิ่มๆเนื้อหาองค์นี้นะฮะเนื้อจัดแกร่งหนึกนุ่ม แบบเดียวกับสมเด็จบางขุนพรหม นะครับสมเด็จบางขุนพรหมกู่เก่าที่ผ่านการใช้เนื้อหาจัดจ้านโชคโชนอย่างไรพระสมเด็จวัดใหม่ปากบางองค์นี้ก็เช่นกัน นะครับจากประวัติข้อมูลที่ผมค้นหาใหม่นะฮะพระวัดใหม่ปากบางนี่สมเด็จโตท่านสร้างชัดเจน นะครับแต่ข้อมูลที่ผ่านมา สมา นักทำข้อมูลรุ่นเก่านะครับเขียนข้อมูลโดยการหาประวัติจากหลวงปู่ทรัพย์ซึ่งค้นหายากนะฮะข้อมูลหลวงปู่ทรัพย์ไม่มีบันทึกเท่าไหร่นะครับทำให้ปฏิปต่อเรื่องราวไม่ได้ นะครับแต่อยากจะให้สมาชิกดูด้วยสายตานะครับเนื้อหาแบบนี้ ถ้าไม่ใช่พระเครื่องตระกูลสมเด็จ และแท้ทันยุคเนี่ย เนื้อแบบนี้ไม่มีทางที่จะเหมือนนะครับเห็นผงวิเศษไหมฮะก้อนเคืองๆนะครับหลายๆเม็ด สมเด็จบางขุนพรหมเป็นอย่างไรสมเด็จวัดใหม่ปากบางเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ต้องพูดก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ผมได้มานะพระสมเด็จวัดปากบางนะฮะสร้างก่อนวัดเกศชโยก่อนวัดระฆังก่อนบางขุนพรหมแล้วก็ผมมีหลักฐานชัดเจนนะครับแล้วจะค่อยเผยแพร่ให้ฟังนับจากนี้นะครับสวัสดีครับ